คลิปน่ารักน้องกวินลูกชายศรีริต้าก่อนชวนคุณปู่เต้นดูมีความสุขมาก เรียกได้ว่าเป็นหลานชายหัวแก้วหัวแหวนจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องกวิน ลูกชายของคุณแม่ศรีริต้า เจนเซ่นและคุณพ่อกรณ์ ณรงค์เดช เพราะนอกจากจะเป็นลูกชายสุดที่รักของคุณพ่อคุณแม่แล้ว ก็ยังเป็นหลานคนโปรดของคุณปู่อีกด้วยล่ะค่ะ และด้วยความน่ารักของน้องกวินเนี่ยก็ทำให้คุณปู่นั้นมีรอยยิ้มได้ในทุกๆวันเลยล่ะค่ะ อย่างโมเมนต์ล่าสุดที่น้องกวินนั้นชวนคุณปู่เต้นด้วยกัน หลานชายน่ารักอารมณ์ดีมาก คุณปู่นั้นก็เต้นตามหลานชายไปด้วย และก็ดูมีความสุขมากๆด้วย ขวัญใจของคนทั้งบ้านจริงๆเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าใครที่เห็นคลิปเนี่ยก็ต้องตกหลุมรักน้องกวินมากขึ้นไปอีก กดไลค์ให้รัวๆไปเลยล่ะค่ะ และตามคอมเมนต์ด้วย เช่น กวินน่ารักขึ้นทุกวันครับ คุณพ่อคุณแม่สอนน้องได้ดีมาก ดูคุณปู่มีความสุขมากค่ะ น่ารักมาก entertainer ทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยครับ ขออนุญาตนะคะ หน้าเหมือนแฝดคุณปู่เลยค่ะ น่ารักจัง so cute น่ารัก หนูทำให้คุณปู่มีความสุขมากนะคะลูก อย่าวิเศษ น้องน่ารักมากอารมณ์ดี คุณปู่เต้นตามหลานกวิน น่ารักน่าเอ็นดูมาก น่ารักสดใสดีมากๆครับ เป็นต้น เรียกได้ว่าน้องกวินเนี่ยเป็นยาใจของคุณปู่จริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ